จ้ะพระครูนมัสการค่ะ
อืมอาเจริญพรโยม
ค่ะได้ยินข่าวว่าทางวัดสิเป็นงานอีหยังก็ค่ะ วันที่สามธันวา
ของานงานวัดอายุวัฒนมงคลโยมเด้อ
ค่ะ
ฉันบอกว่าวันเกิดพระนั่นล่ะเออที่ว่าเขาว่าอายุวัฒนมงคล
วันเกิดพระ ค่ะ
เฉลิมฉลองอายุนำเกิดมาได้ห้าสิบแปดปีสามสิบเจ็ดพรรษาเออวัดบูรพานี่ล่ะ
ค่ะ ห้าสิบ
บนกลางอำเภอศิลภูมิห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
แปด ค่ะ
เออแม่บอกว่าเกิดพศสิบกับห้าสิบแปดแต่ไปขอใบเกิดนำเจ้าหน้าที่เขาให้พศสิบเอ็ดอืมเขาย่านแก่หลายก็เลยเป็นห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ปีสามสิบเจ็ดพรรษาเออก็เลย
อืม
ที่จัดงานก็สิยกโดมนำสร้างเสาเอกเสาโทแล้วก็จะให้ทุนเด็กน้อยทุนการศึกษาเด็กน้อยอยู่เจ็ดสิบทุนทุนละห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ
จะสิให้แต่เด็กน้อยก็บ่คือก็นิมนต์พระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาก็สิประมาณเกือบสามสิบนี่ล่ะ
ค่ะ
มันก็จะมาเจริญพระพุทธมนต์ให้นำอ่าเป็นทำบุญนำพานำอ่าทำบุญนำเด็กน้อยนักเรียนเรียนดีแต่ยากจนก็จักเจ็ดสิบทุนทุนละห้าร้อยจะบอกบุญพ่อแม่พี่น้องอยากทำบุญนำพระคุณเจ้าก็จองถวายเป็นเจ้าภาพทายทานก็ชุดละห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่แพงเด็กน้อยก็ทุนละห้าร้อยบาทนะฮะเฮาก็เฮ็ดตามบุญวาสนาบ่บ่รวยคือหลวงพ่อครูบาอาจารย์ทางอื่นเพิ่นก็ก็บอกบุญนำโยมหมดละ
ค่ะค่ะ
เออชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยบุญเกิดมาดีก็เพราะเพราะมีบุญจะอยู่ดีก็เพราะมีบุญจะไปไหนมาไหนดีก็เพราะมีบุญแม้จะสิ้นชีพวายชนไปสู่สุคติก็เพราะมีบุญ
ค่ะ
เออพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าสุโขปุญญสะอุตโยการสั่งสมบุญนำมาคือความสุขเนาะโยมก็ถือว่าบอกข้าวบุญพ่อแม่พี่น้องฝากทั้ง
ค่ะ
<coughs> เพจเจตูนี่เออ
จ้ะ
เจตูพารวย <laughs> ให้รวยรวยเด้อ
สาธุจ้ะ
พี่น้องญาติโยมรวยแล้วก็มาร่วมทำบุญโรงทานนำก็ได้เป็นโรงทานนะฮะ
ก็สิได้
พี่น้องได้อยู่
ชวนหมู่มาเฮ็ดโรงทานอยู่นั่นล่ะ
ได้อยู่ได้กินมากอะบ่มีแต่พาได้เด็กน้อยก็มาพี่น้องบ้านเฮาก็มาเออกองทัพเดินได้ด้วยท้อง
ค่ะ ค่ะ
จัดการจัดงานก็เป็นกองทัพธรรมก็เดินได้ด้วยท้องก็ต้องอยู่ต้องกิน
ค่ะ
ก็ <coughs> มีโรงทานนำก็ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีจิตใจศรัทธาเล็กน้อยก็ทุนละห้าร้อยหรือบ่นั้นก็ตามศรัทธาโยมห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาท
เออก็ได้นำกันนะถือว่าได้ร่วมอนุโมทนาสาธุ
ติดต่อพระครูได้ทางใดจ้ะ
เออ <coughs> ก็ <coughs> ทางเบอร์โทรศัพท์นำก็มี
เบอร์โทรพระครูอั่นเว้าได้บ่จ้ะ
เออ
เบอร์โทรแจ้งเพิ่นไปโลดจั่งซี้แหม
ก็ได้ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
ห้าเก้าสี่แปด
ห้าเก้าสี่แปด
อ่าหรือทางเพจ Facebook อะบุรพาแสงตะวันออก
บุรพาแสงตะวันออกทางเพจ
อ่าเพราะเป็นวัดบุรพาแม่น
จ้ะ
ทางทาง Facebook
พี่ ถ้าเทียพี่น้องเพิ่นอยากติดต่อว่า อยากจะช่วยบุญพระครูจั่งซี้ให้เพิ่นโทรเข้ามาเลยแม่นบ่ค่ะ
เออได้ได้ได้
โทรมาได้
<coughs> แม่นโทรมาได้
เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายโดยที่ไม่ต้องผ่านแอดมินหรือผ่านเจ๊ตู่ให้เข้ามาหาพระครูโดยตรงเลย
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ทำบุญนี่ก็คืออยากให้เข้ามาหาทางพระครูโดยตรง เพราะว่าเจ๊ตู่จะเฮ็ดโรงทานคือมันสิเงินมันสิสับสนกัน
อืม
เนาะค่ะเนาะคันผู้ใดอยากจะร่วมถวายอัน อันอิหยังก็ที่ว่า
ทุนการศึกษาเด็กน้อย
ทุนการศึกษาเด็กน้อยกับถวายพระสงฆ์เพิ่นก็ให้เข้ามาทางพระครูเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ แม่นล่ะหรือก็ฝากเจตู้เจตู้กับประสานมาทางอาตมานำก็ได้
ได้ จ้าก็สิประสานมาเรื่อยๆล่ะแต่ว่าพระครูบ่ค่อยว่างถามอาจารย์ต้อมอยู่มื้ออาจารย์ต้อยอยู่มื้อนั้นอาจารย์ต้อยว่าโอ๊ยเรายากหลายเจ๊ตู่ว่าซั่น
<laughs> เออ เออ อ่าช่วงนี้คุมสอบก็สิสิ้นสุดแล้วคุมสอบก็น่าจะว่างช่วงก็น่าจะว่างนะคุมสอบเอ่อวันที่สิบ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
สิบห้าก็สิไปจาริกธรรมแสวงบุญทาง
อันบอกบอกแม่นนั่นอยู่ก็เลยยกเลิกสองที่นั่ง
ชัยภูมิ นะ อืม
หมู่เขาว่าส่วนหมู่เขาอยู่เขาว่าค่ารถแพงว่าซั่นเขาเจ้าก็เลยบ่ไปแต่ว่าเจ้าของก็ยากใน
อืม อืม <laughs> เออบ่เป็นหยัง
ในครอบครัวแล้วก็เลยแกล้งยกเลิกแล้วว่าขอโทษหลายๆเด้อแม่ว่าซั่นแม่อ่า
เออ เออบ่เป็นหยังก็เป็นอนิจจังอยู่ดอก
อืม
ค่ะ
ไปทางใดก่อนจ้ะยโสโอชัยภูมิ
ยามมื้อนี้ก็ ชัยภูมิ อืมชัยภูมิ
อ๋อ
ทางพญานาคนิลพญานาคสีดำอ่า
ปู่
แม่น
องค์ที่ใหญ่
องค์ดำ
อยากอยากไป
ที่สุด ในโลกในประเทศในโลกนั่นล่ะ
แสวงบุญนำเพิ่นอยู่
อืมเอาเอารถอิหยังไปจ้ะ
เป็นรถตู้
โอ้รถตู้
งานของโยมไปเที่ยงข้างบ้านหวายเพิ่นเป็นผู้
อืม
<coughs> ริเริ่มท่านพระครูสุเทพ
ค่ะ
เอ่อเพิ่นริเริ่มแล้ว
แต่แต่อาจบ่แน่เบิ่งใกล้ๆ
เอ่อริเริ่มเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลย
เฮาบัดแบบว่าก็ต้องเหมารถเนาะหรือว่าผู้ใด
อ่า
คนละคนละ
อยากไปนำก็ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันค่ารถบ่
คนละค่าที่นั่งคนละห้าร้อย
นะ
แม่นว่าสิให้พระครูเหมารถให้เด้ผู้ใดอยากไปก็ต้องซอยเนาะค่ะเนาะเราต้อง
ไม่รู้หกร้อย
อืม
ออกกันผู้ละหลายปานใดฮะ
รถรถบ้านน่ะห้าร้อยแต่ว่ารถตู้อาจจะหกร้อย
คนละหกร้อยหรือว่าห้าร้อยนี่เนาะถ้าผู้ใดอยากไปก็ติดต่อทางพระครูได้หรือว่าทางแม่โซ่หรือทางเกตู่ก็ได้เนาะ
อืม อืม อืมได้ได้
ติดต่อมาได้เพราะว่าวันที่เท่าใดค่ะ
แม่นล่ะ สิบห้าพฤศจิกา
สิบห้าพฤศจิกา
เอ่อวันนี้ก็วันที่สิบแหละ
ก็ใกล้ๆนี่เลยล่ะเนาะบ่โดนเด้
เอ่อ กินจ่อๆเนี่ยล่ะ
ไปจักมื้อล่ะค่ะ
ไปกลับไปกลับ
มือเดียว
โอ้ยไปกลับหนึ่งหิไปโลด
ไปกลับ
อืมไปกลับ
เนาะ พญานาคองค์ใหญ่แม่นบ่ค่ะ
แม่นนะ
องค์องค์สีดำเนี่ยเจ็ดอยู่เออสีดำชูขึ้น
สีดำ
อืมองค์
ยาวๆองค์เออ
โอ้
แม่นล่ะ
แม่นล่ะจำชื่อเพิ่นบ่ได้
สายพญานาค
เออ
ไปมาก็สิไหว้พระนำวัดนู่นนั่นนี่แหน่ก็พาโยมขึ้นไปที่แรกว่าสิไปไปแต่ช่วงในพรรษาพอดีมันบ่สะดวกหลายอย่าง
จ้ะ เดี๋ยวนี้ ค่ะ
อาตมาก็เลยยกเลิกไปแล้วแต่ว่าโยมมันสนใจก็เลยบอกว่าพาไปแหน่ให้พระครูสุเทพเพิ่นเป็นผู้ออกโปรแกรม
ค่ะ
ก็เลยสิได้เดินทางไปนำเพิ่นรับปากไปแล้ว
อืม
<coughs> นั่นล่ะเด้อโยมเด้อก็
ค่ะ
อันนี้ก็วันที่สามธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เป็นวันอายุวัฒนมงคลของอาตมานี่แหละก็ส่วนพี่ส่วนน้องทายกทายิกา อ่าเพิ่นสิเฮ็ดโดม ยกเสกสุเท่าโดมนำก็เลยอ่าจัดวัน เกิดใส่นำแล้วก็มอบทุนการ
ค่ะ
โดม
ศึกษาดูแลเด็กน้อยลูกหลานไปนำนะก็เลย
โดมข้างหลังมีไหมเจ๊ตู่
ค่ะ
<coughs> บอกข่าวบุญพ่อแม่พี่น้องผ่านเพจของเจ๊ตู่พารวยนั่นแหละดูแลเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ชีวิตนี้เกิดมาดีก็เพราะมีบุญจะอยู่ดีก็เพราะมีบุญจะไปดีที่ไหนมาไหนดีก็เพราะมีบุญนะบุญฉะนั้นเป็นที่พึ่งของพี่น้องญาติโยมนั่นก็ขอโมทนาสาธุเด้อพี่น้องสาธุชนผู้รับชมรับฟังทั้งเพจเจ๊ตู่พารวยและได้ยินได้ฟังเสียงนี้ก็ขอให้มี อายุวรรณะสุขภาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงหายคอหายโศกหายโรคหายภัยที่สุดท้ายก็ทำธุรกิจการงานการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยหมดดีหมดสินมีกินมีใส่รวยเงินรวยทองเนี่ยมาทำบุญนำกันได้โยมเด้อ
สาธุจ้ะ
เออ